สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหราพารวยค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะ วันนี้ก็จะตรงกับวันที่ 6 ค่ะ ไม่ใช่ตกนะคะ ตรงกับวันที่ 6 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ก็ตรงกับวันอังคารนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประจำทุกๆสัปดาห์ค่ะ วันจันทร์กับวันอังคารก็จะมาพบกับอาจารย์แอ้นะคะ ส่วนวันอื่นๆ ก็พบกับอาจารย์ท่านอื่นในตักศิลาของเรานั่นเอง ท่านใดที่อยากจะเรียนเกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์นะคะ หรือรายวิชาอื่นๆอีกมากมาย สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ 0923132723 ได้เลย หรือตาม ID Line ข้างล่างนี้นะคะ ว่ามีรายวิชาอะไรที่เปิดสอนได้ เพราะว่าทางสถาบันของเราได้เปิดทั้งออนไซต์และออนไลน์นะคะ ท่านใดที่สะดวกแบบไหนสอบถามกันมาได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใครที่เรียนจบคลาสในวิชานั้นๆ ทางสถาบันของเราได้ออกประกาศนียบัตรให้ด้วยเช่นกันนะคะ โทรมาสอบถามกันได้เลยค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับดาวเด่น 6 ดวงเช่นเดิมค่ะ ดาวดวงแรกเรามาเริ่มกันที่ดาว 3 หรือดาวอังคารค่ะ อยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์และยังเป็นอนุเกษตรนะคะ แล้วก็ยังได้ราชาโชคอีกด้วยค่ะ เกาะอยู่ณวางลูกที่ 8 นะคะ มีดาว 1 หรือดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวางค่ะ ดาวเด่นดวงต่อไปคือดาว 4 หรือดาวพุธค่ะ อยู่ในตำแหน่งทลิโทแห่งฤกษ์และยังเป็นประเกาะอยู่ณวางลูกที่ 4 มีดาว 2 หรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอก ดาวเด่นตัวที่ 3 คือดาว 5 นะคะ หรือดาวพฤหัสบดีนั่นเองอยู่ในตำแหน่งราชาฤกษ์และยังเป็นเกษตรค่ะก็อยู่ณวางลูกที่ 2 ค่ะ มีดาว 1 หรือดาวอาทิตย์เป็นเจ้านวาง ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาว 6 หรือดาวศุกร์ค่ะ อยู่ในตำแหน่งสมโนแห่งฤกษ์และยังเป็นอนุเกษตรค่ะ เกาะอยู่ณวางลูกที่ 9 นะคะ มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาว 7 หรือดาวเสาร์นะคะ อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรค่ะ เกาะอยู่ณวางลูกที่ 7 นะคะ มีดาว 2 หรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาว 8 หรือดาวราหูค่ะ อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเทวีโชค เกาะอยู่ณวางลูกที่ 6 มีดาว 4 หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางนะคะ ก็ทุกท่านสามารถนำดาวทั้ง 6 ดวงนี้ไปวิเคราะห์ได้เลยได้ตั้งแต่เช้ายันตีหนึ่งเลยนะคะท่านใดที่อยากจะรู้แนวทางในการวิเคราะห์เพิ่มเติมสามารถเข้าร่วมกลุ่มไลน์ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงทำตามกฎของกลุ่มแอดไลน์มาตาม ID ข้างล่างนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคจับเลขไหนก็ปังเลขนั้นที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์แอแบบนี้ไปทุกๆครั้งและทุกๆคลิปนะคะมีอะไรคอมเมนต์ในใต้คลิป YouTube ได้เลยหรือเพจ Facebook ได้เลยนะคะช่องทางก็คือโหราพารวยค่ะวันนี้ดาวเด่นที่อาจารย์แอ้ชอบมากเป็นพิเศษสำหรับดาวดวงเดียวนะคะคือดาว4หรือดาวพุธค่ะ อยู่ในตำแหน่งทลิโทแห่งฤกษ์แล้วก็ยังได้นวางบุเอกอีกด้วยนะคะก็ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมได้เลยเอาตามที่เราชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ไปทุกๆครั้งทุกๆคลิปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ